จะเป็นเหมาจ่ายเป็นเดือนนะคะก็คือเดือนละสามพันห้าร้อย
อ๋อ เดือนละ
ซัมเมอร์จะตกประมาณสองเดือนค่ะ
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดน้องไม่ไม่พักซัมเมอร์
ค่ะ
ให้ให้อ่าน้องมาแจ้งฝากกุญแจเอาไว้อะค่ะแล้วก็ของก็ไว้บนนั้นได้เราเรา
จ้ะจ้ะ
ไม่คิดค่าฝากของค่ะแต่เพียงแต่ว่าต้องคืนคืนกุญแจพูดง่ายๆคือต้องฝากกุญแจเราเราจะได้รู้ว่าน้องไม่ได้ไม่ได้พัก
ค่ะค่ะ จะได้ อ๋อจ้ะ ไม่ได้พักจ้ะได้ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดน้องถือกุญแจอยู่แสดงว่าน้องที่
ยัง
ถือว่าน้องพักนะคะเพราะว่าน้องจะอ้างว่าหนูไม่ได้พักค่ะแต่หนูถือกุญแจไว้ค่ะฉะนั้นก็คือถ้าไม่พักเอากุญแจมาฝากไว้ค่ะ
จ้ะ อ๋อจ้ะได้ ต้องแจ้ง ค่ะ
แล้วก็อ่า ค่าประกันนะคะก็คือถ้าถ้าน้องอยู่ครบสองเทอมจะคืนค่าประกันให้สองพันค่ะแต่ถ้าเกิดว่าน้องอยู่ไม่ครบจะพักแค่เทอมเดียวอย่างเงี้ยค่ะคือค่าประกันค่าอะไรก็คือไม่คืนให้นะคะค่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ค่าคีย์การ์ดปกติก็ไม่คืนอยู่แล้วคือเราเก็บเลยค่ะ
จ้ะจ้ะได้
ทีนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตหนูเขียนลำดับซองนิดนึงนะลูกเนาะเดี๋ยวพี่เขียนให้ก็ได้แต่ว่าต้องขอ ชื่อ
แต่นี่ค่าน้ำค่าไฟก็ต่างหากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คิดเป็นรายเดือนนะคะ
จ้ะ เดือนเนาะจ้ะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่วันสี่คนมัน
ก็ให้ให้หารค่ะหารกันค่ะ
จ้ะ หันกันสี่คนก็ไม่เท่าไหร่
แต่ว่าที่ค่าไฟที่เนี่ยจะคิดเราจะคิดเป็นหน่วยหน่วยละสิบนะคะ
จ้ะ
ค่ะหน่วยละสิบบาทนี้ก็คือน้องต้องอะอะไร เอาอะไร
ชำระหรือยังจะเขียนต่อใบเสร็จให้
ยังอ๋อคุณคุณแม่ชำระเป็นเงินโอนเนาะค่ะคุณแม่ชำระใส่อันนี้เลยค่ะ
จ้ะ จ้ะให้น้องปางโอนเดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้หลานโอนนะในบัญชี
เป็นเลขนี้ค่ะ ค่ะ ยัง
อืม
แอลกอฮอล์นะคะขึ้นค่ะเพราะว่ายังไม่ตรวจ
จ้ะ
เอ ที เค ต้องต้องเลยไหมคะตรวจ เอ ทีเค
ค่ะ
ยังคะ
เนี่ยไม่ได้ตรวจ
ยังไม่ได้ตรวจ
ค่ะ
แม่เชิญค่ะแอลกอฮอล์ค่ะ
จ้ะเมื่อกี้เมื่อกี้พี่กดตรงนั้นละ
ค่ะ
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ
<laughs> กดอีกค่ะ
Going up.
อยู่ชั้นไหนล่ะคะนี่
ชั้นสี่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวหนูจะพาไปดูห้องที่ จะสามารถเข้าได้เลยค่ะตอนนี้จะเหลือเตียง
จ้ะ
สองกับเตียงสาม
ชั้นสี่ค่ะ
อืม
Fourth floor.
นะคะ
ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ Going up. ประตูกำลังปิดค่ะ
เป็นห้องนี้ค่ะ
ห้อง
ตรงนี้เลยค่ะ
นี่เหรอคะติดนี่
ใช่ค่ะ
นอกนั้นเต็มแล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เต็มหมดแล้วล่ะค่ะ เด็กนักศึกษาเยอะเนาะ
เอ่อ ใช่ค่ะชั้นชั้นสี่นี่เหลืออยู่แค่สามห้องค่ะ
เพราะว่ามัน จ้ะ
ค่ะเหลืออันนี้ค่ะสามสี่ห้องค่ะ
จ้ะ
เพราะนอกนั้นก็คือเต็มหมดแล้วค่ะ
อืม
เอ่อ สาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หอแล้วมีแค่ฝั่งนู้นแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
หอของนักศึกษานะจ๊ะ
หอนักศึกษามีแค่ตึกนี้ค่ะตึกสามกิ่งค่ะ
อ๋อตึกนี้ ฝั่งนู้นไม่ใช่ใช่ไหม
อันนู้นเป็นคอนโดอาจารย์ค่ะ
อ๋อจ้ะ
ไว้
ไอ้เอามีคนอยู่เหรอ
อ่ะมีคนอยู่แล้วเหรอ ตายแล้วขออนุญาตค่ะ มีคนอยู่เหรอคะ อ่ะ ทำไมน้องว่าไม่มีคนอยู่
มี
แสดงว่ามีคนมารับกุญแจไปแล้วเมื่อวานเดี๋ยวนะคะ
เหรอคะอ่า เข้าห้องน้ำหรือเปล่า
เออขออนุญาตนะคะพอดีพี่พาเพื่อนมาดูห้องค่ะ ค่ะพี่พี่ไม่แน่ใจว่าหนูมาแล้วนึกว่ายังไม่รับกุญแจหนูเตียงหนึ่งเหรอ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ทำไมไม่เปิดไฟล่ะคะไม่เปิดไฟเปิดไฟได้ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ ขอขออนุญาตค่ะค่ะ
ค่ะ
พอดีตอนที่ดูข้างล่างเหมือนว่ายังไม่ยังไม่รับกุญแจพี่ก็เลยเข้าใจว่ายังไม่มารับกุญแจ
อืม อ่า
อ๋อกุญแจมีสี่ชุดอะค่ะ
หนูรับกุญแจมาเมื่อไหร่
ตั้งแต่วันที่สองแล้วค่ะ
อ๋อเหรอรับไปแล้วเหรอ
อืม
พี่ข้างล่างบอกว่ายังไม่มีคนรับกุญแจเลยพี่อ้อยอ่ะพี่พี่ก็เข้าใจว่าแต่
อ้าว ใส่รองเท้าเข้าเฉยเลยเดี๋ยวถอดรองเท้านะ
ขอโทษค่ะ นี่นะคะ
อ่าน้องปลาดูเอาลูก
ค่ะ เอ่อเตียงเตียงที่ว่ามันเป็นเตียงสองกับเตียงสามค่ะ
อ่า ไหนคะเตียงไหนเตียงไหน
เตียงเตียงสองคือเตียงนี้ค่ะสองค่ะ
อ่า อ๋อ แล้วก็
เตียงสามเตียงสามเตียงสามน่าจะเป็นเตียงนี้ค่ะ
เตียงนี้อ่าน้องปาจะเอาเลือกเตียงไหนเราจะได้เลือกไว้จ้ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อันนี้เตียงสี่ไม่ว่างแล้วค่ะก็คือมีเตียงสองกับเตียงสาม
อย่างนี้ก็ได้
เตียงนี้
ค่ะ
ก็เตียงนั่น
อย่างเงี้ย
เอาเตียงนี้นะไม่ไม่แดดส่องนะ
ก็เดี๋ยวเขาทำผ้าม่านให้
ก็เด็ด
อ๋อเดี๋ยวเขาทำผ้าม่านให้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะแต่ว่าคงอีกสักพักค่ะค่ะ
จ้ะ ถ้างั้นเลือกเป็นเตียงนี้เนาะ
ได้เนาะ
เนี่ย
โอ้แต่แล้วพี่ไม่นึกว่าไม่มีคนอยู่ไม่พี่ก็มาเดินดูห้องพอดีน้องข้างล่างบอกไม่มีคนอยู่
อันนี้ก็คือถ้าทำสัญญาก็เข้ามาอยู่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือทำเข้ามาอยู่ได้เลยอย่างอย่างน้องนี่ก็คือจริงๆตามกำหนดแล้วเข้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งได้เลยค่ะ
อ๋อ อืม อ๋อเพราะว่าเดี๋ยว
วันที่หนึ่งกรกฎาได้เลย
เขากลับบ้านแล้วก็ กลับมาก่อนก็ได้น้องปายจะได้มาจัดหอไม่ใช่ว่าถึงวันเรามาเด้อไม่ใช่เออ
ค่ะใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้ทำสัญญาชำระเงินอะไรเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมารับกุญแจก็ได้ค่ะค่ะ
จ้ะ จ้ะได้กันเนาะยังไงแล้วค่อยว่ากัน
อ๋อเป็นอันนี้เนาะค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตู้ตามนี้เลยค่ะคือเป็นตู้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 สองเนาะตู้สองเป็นตู้นี้ค่ะ
เรียนอันนี้จ้ะ เนาะตู้นี้เด้ออ๋อตู้นี้เนาะจ้ะ
ก็จะมีอันนี้นะคะ ค่ะ
อันนี้ได้ตู้สองเนาะ
ใช่ใช่ก็คือน้องเราเตียงสองใช่ไหมอ่าก็จะเป็นอันนี้แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นห้องนงห้องน้ำ
จ้ะ ค่ะได้ตู้สอง อันนี้คือ
ค่ะ
อันนี้ อันนี้อะไรอ๋ออ๋อห้องน้ำเขาแยกอันนั้นห้องอาบน้ำ
ใช่ใช่ค่ะพี่มีห้องน้ำใช่ค่ะ
จ้าจ้า ขอดูห้องนิดหนึ่งเนาะถ่ายห้องห้องนิดหนึ่งจ้ะระเบียงเดี๋ยวขอดูระเบียงนิดหนึ่งนะคะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอขอโทษนะลูกพี่
จ้ะขอโทษจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษ
พี่ขอโทษเพราะว่าพี่พี่เข้าใจว่าไม่มีตะกี้ก็คุยกับข้างล่างแล้วว่าน้องยังไม่ได้มาเอากุญแจทำสัญญาเฉยๆขอโทษขอโทษค่ะ
อ่า โอ้ยมี ที่ไหนก็มีขี้นกเนาะ
ค่ะเพราะว่า
ดีไหมลูกวาง
ตอนนี้นกมันบินถึงชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่ไงเขาก็แปลว่าหอนี่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ใช่ไหมคะเนี่ย
ก็มีจะมีระเบียง ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย
คือคือแม่บ้านนะก็จะทำความสะอาดประจำอยู่ค่ะแต่นกมันก็จะมาบ่อยๆอยู่ค่ะ
อืม เหมือนกันค่ะพี่ก็ทำงานอยู่โรงแรมก็ขี้นกตลอดเลย
ค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีระเบียงมีราวตากผ้าคือตรงนี้ก็คือตากผ้าได้ค่ะแต่ว่าไม่ให้ไม่ให้พาดระเบียงค่ะ
อืม จ้ะ ตากผ้าได้เนาะ ไม่ให้พลาดระเบียงเนาะจ้ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวลงไปทำสัญญา <laughs> จ้ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะจ้ะ
เสร็จแล้วลูกขอบคุณมากขอโทษนะขอบคุณอย่างแรง
จ้ะ ค่ะ น้องปลาจำไว้เด้อเองเอา <laughs> เตียงไหน
ของหนูเตียงเตียงเตียงสองนะคะอ่ะค่ะ
เตียงสองจ้ะ จ้ะอันนี้เนาะจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาเขาค่ะ
ค่ะมีที่ชั้นวางรองเท้าค่ะคุณแม่ค่ะ
จ้ะค่ะ อยู่ข้างในนี่แหละมันง่ายจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ข้างนอกมันยากเองเข้ามาไปมายากเอง
หนูเอ่อคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
เดินดูทางนี้นิดนึงค่ะจะได้พาดูรอบเดียวค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะได้ค่ะ
ค่ะพอตอนถึงเวลาจะได้ขึ้นเข้าห้องอย่างเดียวเลย
จ้ะ
ค่ะ อันนี้ เป็นที่สำหรับนั่งอ่านหนังสือได้ค่ะนะคะคือมานั่งตรงนี้ก็คือน้องอยู่โซนนี้ก็มาทางนี้ค่ะตรงนี้เป็นที่รองน้ำค่ะ
อืม จ้ะ
ก็คือน้ำดื่มค่ะอ่าค่ะให้สามารถเอาขวดมาลองได้
น้ำดื่มจ้ะ อ๋อ
ให้ให้อ่าใช้ เขาเรียกอะไรเอาเอาขวดมาลองได้ดื่มได้แต่ห้ามล้างมือล้างจานห้ามซาวข้าวนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
ค่ะก็คือถ้าจะซาวข้าวซาวข้างหลังแล้วค่อยเอาน้ำไปนะคะเพราะเด็กบางคนโทษนะคะมักง่ายมาถึงก็มาซาวแล้วทีนี้ตรงเนี้ยมันก็ตันหมดค่ะ
เข้าห้องน้ำจ้ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้
ฝั่งสองข้างเนาะจ้ะ
ค่ะแล้วก็ทีนี้เป็นประตูหนีไฟนะลูกพาข้าม
นนน่ะประตูหนีไฟฝั่งโน้น
อันนี้พาเลย
อ่า
ค่ะ
ประตูหนีไฟอันนี้
ค่ะตรงนี้ค่ะกรณีที่เกิดเพลิงไหม้นะคะให้หนูวิ่งมาตรงนี้ได้เลยเพราะว่าตรงนั้นจะออกไม่ได้เพราะว่ามันมันพอมันเกิดไฟไหม้ปุ๊บไฟมันจะตัดค่ะแต่หนูออกจากประตูห้องได้เพราะห้องมันเป็นคีย์การ์ดปกติค่ะแต่ตรงนั้นมันต้องใช้คีย์การ์ดในการออกค่ะก็คือหนูก็วิ่งออกมาแล้วก็ออกไปนอกตึกได้เลย
อืม อืมเข้าออก อ่า
ค่ะก็คือตรงนี้ก็เป็นประตูนะคะ
ประตูหนีไฟจ้ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเสียงนิดนึงถ้าเปิดออกไปนะคะฉะนั้นก็คือให้เปิดเฉพาะกรณีฉุกเฉินเท่านั้น
ค่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเปิดออกไปถ้าก็ไม่มีกรณีฉุกเฉิน
ห้ามเลยค่ะกรณีเพลิงไหม้ค่ะเพราะเสียงดังมากค่ะ
จ้ะ โอ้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 จ้ะ
เนี่ยค่ะ จะจะได้ทราบค่ะว่าว่าเฉพาะฉุกเฉินจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวน้องไม่รู้มีผู้ปกครองมาเดินชมแล้วเปิดออกไป
จ้ะ ห้ามเปิด ยังยัง เออ กู กูเข้าเอาทางนี้ก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันไม่ใช่
ใช่ค่ะ ค่ะ
หอที่เรา
จ้ะ
มีสี่ปีไว้
จ้ะ
เอออยู่ได้ค่ะอยู่ครบได้เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ที่จะทำสัญญาแค่ปีต่อปีก่อนนะคะก็คือพอพอน้องโอเคสัญญา
อืม อ๋อ
ใช่ก็คือถ้าอยากจะจะต่อสัญญาก็มาต่อสัญญากับพี่ได้เลยก็แจ้งเลยว่าจะอยู่ถึงกี่ปีอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก่อนเขามีหอหอนักศึกษาไหมคะหรือว่าเพิ่งมี ว่าแต่ก่อนเขามีหอนักศึกษาไหมคะหรือว่าเพิ่งมี
มีมีค่ะเป็นหอหอนักศึกษาหนึ่งค่ะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นหอนักศึกษาชายค่ะ
มี จ้ะ อ๋อ อ๋อ
ก็คือให้ของหอนักศึกษาหนึ่งย้ายมาอยู่ทั้งหมดค่ะแล้วนั้นมาเป็นหอนักศึกษาชายค่ะ
นักศึกษานี่จ้ะ มันมีกี่ชั้นคะนี่
ที่นี่มีสิบชั้นค่ะ
สิบชั้นเนาะเพราะว่านักศึกษาก็เยอะอยู่นะบางคนเขาก็ไม่อยากพักข้างนอกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ว่าข้างในนี่แหละสะดวกดีละ
ค่ะ
มันใกล้ ก็เดินไปเรียนได้อยู่เนาะเขาเรียนคณะอะไรวะจ้ะ
ค่ะ ค่ะตรงข้างๆนี่จะเป็นที่ทิ้งขยะนะคะ
อ๋อ
ค่ะอยู่ตรงเกาะตรงประตูนี้ค่ะ
จ้ะ จ้ะ อ้าวระวังเหนียว
ค่ะ พอดีมามาช่วงที่กำลังยุ่งพอดีค่ะผู้ปกครอง
พี่ก็ไม่รู้
ก็เลยจะเจ้าหน้าที่ก็จะด่วนนิดนึงเพราะว่าเพราะว่าไม่งั้นปุ๊บจะไม่ทัน
จ้ะ ก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้เรื่องหลานก็ไม่บอกว่าต้องต้องยังไงก่อนอะไรเงี้ยก็คิดว่าจองไว้อะไรเรียบร้อยไม่รู้เรื่องจ้ะ
อ๋อค่ะเชิญค่ะนี่คือยังไม่ได้จอง
ขอบคุณค่ะ จ้ะ พี่ก็ไม่รู้ยังว่าเอ้า
ตามเขตแล้วก็
เขาก็ไป
อะไรนะคะ
คิดว่าเขาจะประกาศตามเขตแล้วก็เลยรอดูตามเขต
อ๋อไม่ก็คือปกจริงๆมันก็ควรทำอย่างนี้แต่พี่ไม่แน่ใจว่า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 ยังไงนะคะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ก็คือดูติดตาม ค่ะ
ทีนี้พอปิดเทอมก็ให้ไปทำงาน
ค่ะตรงนี้มันจะเป็นแยกแล้วจอดมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ค่ะ
คีย์การ์ดที่ได้มาก็คือต้องสามารถเข้าตรงนี้ได้แล้วก็เข้าประตูนี้ได้ประตูด้านนี้นะคะ
ทุกอย่างเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ
แล้ว ค่ะแล้วก็ประตูชั้นของน้องเท่านั้นค่ะชั้นอื่นน้องจะขึ้นไม่ได้นะคะค่ะก็คือขึ้นไปได้แต่น้องเข้าเข้าชั้นเขาไม่ได้ค่ะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
ค่ะ งั้นหนูเชิญนั่งทำสัญญา
แต่ทำสัญญาจ้ะค่ะค่ะ